ครับผมสวัสดีครับ ผมพรานบ้านๆครับ วันนี้เราจะมาสาธิตสิ่งที่เราไปเจอในป่า เมื่อเวลาคนเดินผ่าน และก็คนในป่าเขาทำไว้เพื่อไม่ให้รู้ว่าให้รู้ว่ามีคนเดินผ่าน แต่ว่าคนในป่าเขาจะไม่เดินผ่านนะครับ เขาจะใช้เป็น ลักษณะเป็นขอนไม้เพื่อเดินข้ามไปครับนะ เดินข้าม แต่ว่าคนที่เดินไปคือไม่รู้จักนะครับ ก็จะเดินไปเหยียบก็จะเป็นทรายแล้วก็มีไม้ นะมีไม้อยู่ข้างบนครับ มีไม้อยู่ข้างๆอีกต่างหากครับ คือเขาจะรู้นั่นแหละครับ ว่าตรงนี้คือต้องเดินผ่าน จะเหยียบหรือว่าจะขึ้นไปเหยียบไม้หรือว่าจะเหยียบดินนี่นะครับเพราะเขารู้กันอยู่แล้วครับ คนในป่าลึกนั่นแหละครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับ วันนี้หลังจากคลิปที่แล้วครับ ที่เรา บอกว่าไอ้ที่ผมทำเอาไม้ขวางทางแล้วก็ เชือกขวางทางนะครับ แล้วผมไปเจออีกอย่างที่สามครับอ่ะ เพื่อนๆ เขาจะทำไว้ครับนะ เวลาที่เราเดินผ่านนี่เขาก็จะรู้นะครับ ว่าคนเดินผ่านนะ เดินผ่านมันจะมีรอยครับ มันจะมีรอยเท้าเราเนี่ยจะมีรอยเท้าคนหรือว่ารอยเท้าสัตว์ครับ นะเวลาที่เราเดินผ่านเดี๋ยวไปดูกันครับ เนี่ยครับ เนี่ยเขาก็จะเอาทรายไว้อย่างนี้แหละครับนี่ เห็นไหมเพื่อนๆนี่ มันจะมี ทรายเขาจะ ทำไว้อย่างนี้ครับนี่ เวลา ที่เราเดินมานะครับ เดินมาก็เหยียบนะครับนี่ เห็นไหม นะเวลาที่เราเดินมานี่เราก็จะเหยียบครับนี่ เห็นไหม เหยียบแล้วก็เดินผ่านครับเพราะว่านี่เป็นวิสัยของคนครับ มันก็จะเจอรอยเท้าเนี่ยนะอันนี้คนปกติครับ เนี่ยคนปกติมานี่จะเห็นเลยว่ามีคนเดินผ่าน ถ้าเป็นรอยวัวมันก็จะเป็นรอยเท้าวัวครับ แต่ว่าคนในป่าเขาจะไม่เดินตรงนี้นะครับนะ คนในป่าเขาจะเดินนะ เดี๋ยวดูกันครับนะเนี่ย แต่คนในป่านี่เขาจะขึ้นท่อนไม้นะครับ นะที่ผมเจอนะคนในป่าเขาจะเดินตามท่อนไม้นี่ เดินตามท่อนไม้ครับ เพื่อไม่ให้เห็นรอยเท้าของเขาครับเนี่ย คนในป่านะครับ เพื่อเขาจะไม่ให้เห็นรอยเท้าเขาเวลาตอนเขาเดินนะ ที่ผมไปเจอนะครับ แต่ว่าขอนไม้มันจะยาวกว่านี้ยาวประมาณ10 เมตรนั่นนะครับ ท่อนไม้ใหญ่เลย แต่ว่าข้างล่างนี่เขาจะเอาดินเอาทรายเนี่ยครับมาวางไว้เพื่อจะให้รู้ ว่ามีคนเดินผ่านนั่นแหละครับ วันที่ผมไปเจอนั้น ก็ไปเจอที่ว่าเจอหลายคนนั่นแหละครับ เจอ5-6 คนนะครับ คนในป่านั้น คือเขาจะทำ ให้รู้ว่ามีคนเดินผ่านอะไรประมาณนี้แหละครับก็ผมไปเจอ3 อย่าง 4 อย่างครับ เพื่อนๆนี่แหละเพราะว่าเวลาเขาเดิน ถ้าคนธรรมดาเดินนี่ก็ เดินมาปุ๊บจะเหยียบใช่ไหมเหยียบทรายนี่แล้วก็เดินไปนะ เดินไปนี่ ก็จะเห็นรอยนะครับ นี่คือคนปกติ แต่ถ้าคนในป่านี่ เขาไม่ใช้นะครับ ทางนี้นี่ ทางที่เราเดินนี่ เขาจะไม่ใช้ครับ เขาจะขึ้นขอนไม้ครับ นะ เพราะว่าเป็นขอนไม้ยาว อันนี้ผมคือมาจำลองให้เพื่อนๆดูเฉยๆครับ นะ เวลาคนในป่าเขาเดินเนี่ย เขาจะเดิน เพราะว่ามันเป็นขอนไม้ยาวประมาณ 10 เมตรนะครับ 5 เมตร 10 เมตร มันจะยาวไปเลยที่ผมเห็นนะ แต่ว่าอันนี้คือผมมาทำให้เพื่อนๆดู เพื่อเป็นแนวทางนั่นแหละครับ เวลาเราเข้าป่าเข้าอะไรเราจะได้รู้นะ แล้วก็ถ้าเราจะเอาไปทำตามที่ไร่ที่นา หรือว่าที่บ้านเรานั่นแหละครับ เราก็เอาดูได้ครับ ถ้าเขาขี่รถมามันก็จะมีล้อรถผ่านนั่นแหละครับ ถ้าคนเดินก็จะเห็นรอยเท้า ถ้าเราทำตามที่ไร่ที่นาเรานะ เราจะเอาดินทรายก็เอามือไปลูบๆไว้ เพื่อไม่ให้เห็นรอยนะครับ เวลาเรากลับบ้านตอนเย็นนี้เราก็ทำไว้ พอตอนเช้าเราก็ไปดูครับ นะ ทีนี้เราไปดูปุ๊บ เราก็จะเห็นรอยนั่นแหละครับ ถ้ามีคนเข้าไปยังไงก็มีรอย ไม่ว่าจะเป็นรอยรถหรือว่ารอยเท้านั่นแหละครับ เราก็จะรู้ แต่ว่าคนในป่าเขาไม่ใช้ครับ เพราะว่าคนในป่าเขาจะเดินข้ามไม้เอา เพื่ออะไร เพื่อไม่ให้เราเห็นว่าเขาเดินอยู่ในป่านะ เพื่อไม่ให้เห็นรอยเขา เขาจะทิ้งรอยนะครับ ทิ้งรอยแทบไม่มีเลย ไม่มีรอยคนเดินเลยนะ วันที่ผมไปเจอน่ะ คือเขาจะทิ้งรอยเขา จะไม่เห็นรอยคนเดินเลย แต่ว่าผมไปเห็น คือเขาทำไว้แล้วไง เขาทำไว้แล้ว แล้วพวกผมไปเดิน เอ้า เดินผ่านไปแล้ว ผมก็เลยเอะใจก็เลยหันกลับมาดู อ๋อ เขาทำไว้ ผมก็เลยบอกเพื่อนๆผมนั่นแหละครับ นะ บอกเพื่อนๆให้ระวังตัววันนั้น ที่ผมไปเจอคนในป่า นะครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ช่องพรานบ้านๆด้วยครับผม นะ แต่หลังจากนี้ก็เดี๋ยวพรานบ้านๆก็จะไปทำภารกิจต่อครับผม สวัสดีครับ